เป็นการ ผิดปกติวิสัยตั้งแต่ต้นขบวนของกระบวนการยุติธรรม
นะครับและที่สำคัญคือในขณะที่มีการออกหมายจับและขณะที่มีการออกหมายเรียกรอบที่2เนี่ย เป็นช่วงในการปิดประชุมสภาอ้างว่าจะปฏิบัติหน้าที่โน่นนี่นั่น ฟังไม่ขึ้นศาลก็พิจารณาฟังขึ้นหรือไม่ขึ้นคดีนี้จบแล้วยังไม่จบประเด็นที่น่าสนใจคือมีการหมิ่นประมาทหรือไม่ นะครับเพราะรังสิมันปราศัยในตอนนั้นนะครับพูดในสภาผู้แทนราษฎรว่า เป็นมูลนิธิเนี่ยเป็นเครือข่ายผลประโยชน์เชื่อมต่อระหว่างกองทัพกับนายทุนใหญ่ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย รังสิมันจะต้องนำพยาน นำหลักฐานไปแสดงต่อศาลฮะถ้าแสดงต่อศาลได้เขาก็หลุดคดีถ้าแสดงต่อศาลไม่ได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook นะครับรับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นประเด็นทางการเมืองนะครับหลังจากที่มีการออกหมายจับโรม รังสิมันสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลหลังจากที่ไปอภิปราย นะครับในสภาผู้แทนราษฎรเกี่ยวกับมูลนิธิป่ารอยต่อซึ่งมีการดูหมิ่นต่อมาก็มีการออกหมายจับ นะครับแล้วก็มีการมอบตัวซึ่งก็มีรายงานว่าจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมซึ่งโรมก็โวยวายเดียวจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ครับผมก็ทางพรรคก้าวไกลก็ต้องการที่จะ ยืนเคียงข้างคุณโรมนะครับตั้งใจที่จะมาเป็นกำลังใจให้กับกำลังสำคัญของพรรคก้าวไกล ในส่วนของผมในฐานะหัวหน้าพรรคก็ต้องตอบสั้นๆว่า ไม่ได้กังวลใจแต่อย่างใดแต่ก็ไม่ได้ประมาทนะครับ การกระทำแบบนี้เนี่ยกับพรรคก้าวไกลตั้งแต่คุณธนาธรจนถึงสสก๊อฟธันวารินก็เป็นเรื่องปกติที่ต้องการที่จะทำให้เกิดความกลัวในการทำหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติแต่ในขณะเดียวกันเราก็ไม่ประมาทนะครับก็เข้าใจว่าวันนี้ นอกจากที่2ครั้งแรกที่เป็นหมายเรียกครั้งที่1ก็เป็นช่วงที่อยู่สมัยประชุมสภานะครับครั้งที่2คุณโรมก็บอกแล้วว่าไม่สามารถมาได้เนื่องจากติดภารกิจสส แล้วก็ได้บอกวันที่ว่าจะมาพบกับตำรวจเมื่อไหร่นะครับเพราะฉะนั้นในมุมนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ประมาทไม่ได้ว่าทำไมถึงได้เป็นหมายจับแล้วก็ไม่ได้เป็นหมายเรียกตรงนี้เพราะว่าตามกฎหมายเนี่ยบรรทัดฐานมันก็ชัดเจนอยู่เพราะฉะนั้นก็มีความจำเป็นครับไม่ได้กังวลแต่ก็ไม่ประมาทแล้วก็จำเป็นที่จะต้องมาเป็นกำลังใจให้กับคุณโรมในวันนี้ครับ
ด้านคุณโรมล่ะคะ ครับก่อนอื่นนะครับผมก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับที่มาให้กำลังใจนะครับมาให้กำลังใจถึงสน.ก็ยอมรับว่า8 โมงเช้านะครับเป็นเวลาที่หลายคนคงต้องไปทำงานนะครับก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ก็ ต้องยอมรับนะครับว่าทุกครั้งนะครับที่ผมอภิปราย ไม่ไว้วางใจอภิปราย พาดพิงถึงพลเอกประวิตรก็สังเกตมาทุกครั้งว่าคดีเนี่ยมันจะมีความเคลื่อนไหวตลอดเวลา และอย่างที่เรารู้ว่าหลังจากที่ผมอภิปรายในเรื่องของการประเด็นการค้ามนุษย์นะครับก็มีการพาดพิงถึงพลเอกประวิตรอยู่ ทำให้คดีนี้ก็เป็นคดีที่มีความแปลกประหลาดนะครับหลายอย่างเกิดขึ้น ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเราไปดูกันในวาระการประชุม มีผบ.ตร.นะครับทำหนังสือถึงสภาเพื่อขอตัวผมนะครับในการที่จะเอาตัวไปดำเนินคดี กระบวนการแบบนี้เป็นกระบวนการปกตินะครับที่ตามกฎหมายผมก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรนะครับก็เป็นเรื่องที่สภาเพื่อนสสด้วยกันจะต้องตัดสินใจว่าจะส่งตัวไปให้ผมเนี่ยไปดำเนินคดีหรือไม่ แต่วาระยังไม่ทันถึงนะครับปรากฏว่าทางพนักงานสอบสวนได้มีการทำหมายเรียก โดยเอาหมายเรียกนี้นะครับเกิดขึ้นในระหว่างสมัยประชุม ทำส่งมานะครับผมก็โต้แย้งว่าการทำแบบนี้มันน่าจะไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะมันขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 125 ทางพนักงานสอบสวนก็รับทราบคุยกันด้วยวาจานะครับผมไม่มีหลักฐานมายืนยันเพราะเป็นการคุยด้วยวาจาพนักงานสอบสวนก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปถอนหมาย ทำเสร็จปุ๊บนะครับคุยกันเรียบร้อยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือมีการออกหมายเรียก เป็นการออกหมายเรียกในวันที่4ผมได้รับกับมือมาถึงบ้าน ให้ไปเจอในวันที่11เป็นการออกหมายเรียกที่ชอบครับ แล้วผมก็บอกว่าผมไม่น่าจะไปได้วันที่11นะครับผมก็ พูดคุยนะครับแล้วก็นัดหมายโดยให้ทนายเป็นคนนัดหมายก็ตกลงกันด้วยวาจาว่าเดี๋ยวภายในเดือนมีนาจะมีการไปแน่นอนนะครับไม่ได้จะบิดพลิ้วอะไร กลายเป็นว่า วันที่11นะครับทางพนักงานสอบสวน ไม่ยอมนะครับไม่ยอมแล้วก็ขู่ว่าอาจจะมีการออกหมายจับผมก็รอดูว่าจะออกหรือเปล่านะครับส่วนตัวลึกๆค่อนข้างเชื่อว่าศาลไม่น่าจะให้ ลึกๆนะครับเพราะว่าอะไรการที่จะออกหมายจับได้เนี่ย เงื่อนไขที่จะออกหมายจับได้เนี่ยเนื่องจากคดีนี้เป็นคดีที่มีอัตราโทษค่อนข้างต่ำการจะออกหมายจับได้หนึ่งก็คือจะต้องออกหมายเรียกก่อน2ครั้ง ถ้าเอาตามหมายเรียกที่ถูกต้องตามกฎหมายผมได้รับแค่ครั้งเดียว ดังนั้นอยู่ๆไปออกหมายจับเลยนะครับผมก็เลยค่อนข้างแปลกใจมากนะครับที่ ทำไมกระบวนการของวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงสามารถไปขอหมายจับจากศาลและศาลให้ ทีนี้ความกังวลที่ผมและทนายความเราก็คุยกันนะครับว่าการออกหมายจับแบบนี้คุณต้องการให้ผมกลายเป็นคนที่หลบหนีใช่หรือไม่ เพื่อที่ว่าเมื่อผมหลบหนีนะครับในการประกันตัวหากจะมีต่อไปในอนาคตนะครับรวมถึงนะครับในอนาคตหากศาลพิพากษา แล้ว ไม่ว่าคดีจะสิ้นสุดหรือไม่สิ้นสุดนะครับและผมยังต้องอยู่ในเรือนจำเพื่อต่อสู้คดีหรือไม่เพราะศาลก็จะอ้างว่าผมมีประวัติในการหลบหนี
ก็น่าจะตั้งคำถามไปยังพี่น้องประชาชนแล้วก็สื่อมวลชนถึงความผิดปกติวิสัยนะครับของระบบในช่วงที่ระบบความยุติธรรมของประเทศเนี่ยถูกตั้งคำถามมากนะครับจากหลายๆคดีที่ผ่านมาในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาและยังมีการทำแบบนี้อีกนะครับในเรื่องของ การแยกกันระหว่างหมายเรียกกับหมายจับนะครับไม่มีใครเขาทำแบบนี้ ก็ ในคำสั่งศาลในคำสั่งที่เขียนฟ้องว่าก็มีเขาบอกมีพฤติกรรมหลบหนีอยู่ด้วยกันทุกวันมันจะหลบหนีไปไหน ก็อย่างที่บอกครับแล้วก็ครั้งที่เรียกครั้งที่หนึ่งก็เป็นเรื่องของเอกสิทธิ์สสตอนที่ยังเป็นสมัยประชุมสภาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็ยังไม่ครบเงื่อนไขครบถ้วนกระบวนความที่จะเป็นหมายจับได้อย่างนี้หรอกครับ เป็นการ ผิดปกติวิสัยตั้งแต่ต้นขบวนของกระบวนการยุติธรรมแต่ก็ ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนแล้วก็เรียกร้องให้ทุกคนคอยจับตามองแบบนี้ต่อไปเพราะอย่างที่ได้พูดไปแล้วว่าขนาดผู้แทนราษฎรยังเป็นแบบนี้
ในเชิงปรากฏการณ์นะครับหากนำมาวิเคราะห์ปรากฏว่าโรม รังสิมันต์สสบัญชีรายชื่อเป็นรองเลขาธิการพรรคก้าวไกล นะครับบอกว่าได้รับจดหมายหมายจับจากสน.บางขุนนนท์ ว่าตนอภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่องของการค้ามนุษย์โรฮิงญาเป็นต้นมา มีความพยายามที่จะเร่งรัดกระบวนการของคดีต่างๆที่ยัดเยียดให้มาจาก การปฏิบัติหน้าที่ของผู้แทนราษฎร นะครับโดยเฉพาะมูลนิธิป่ารอยต่อของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี นะครับฟ้องตนในข้อหาหมิ่นประมาทโดยโฆษณาจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อต้นปี 2563 รังสิมันต์กล่าวว่านะครับผลฝ่ายค้านยังคงคาดหวังจากความหวังเหล่านี้คงหนีไม่พ้นให้ตนถูกศาลสั่งขังโดยไม่ให้มีการประกันตัวแม้เพียงหนึ่งวันก็พอให้หลุดพ้นจากการเป็นสส ล่าสุดทราบว่าตำรวจบางขุนเทียนถึงขั้นออกหมายจับตนในคดีนี้โดยอ้างว่า ไม่ได้ไปพบตามหมายเรียกที่ออกมาก่อนหน้านี้ซึ่งตนขอชี้แจงดังนี้บอกว่าหมายเรียกที่ออกมาก่อนหน้านี้ออกเมื่อ 23 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับยังอยู่ระหว่างสมัยการประชุมสภาผู้แทนราษฎรถึง ได้โต้แย้งไปแล้วว่า ให้เป็นการออกหมายจับขอออกหมายเรียกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเนื่องจากตามรัฐธรรมนูญมาตรา 125 ห้ามไม่ให้มีการออกหมายเรียกตัวสสในระหว่างการสมัยประชุมนะครับต่อมาเมื่อวันที่ 5 มีนาคมสน.บางขุนนนท์ได้ออกหมายเรียกให้ไปพบในวันที่ 11 มีนาคมอย่างไรก็ตามตนติดภารกิจในฐานะสส ในวันดังกล่าวจึงได้ทำหนังสือชี้แจง แสดงความไม่สะดวกและขอเลื่อน การเข้าพบออกไปเป็นวันอื่นที่ได้ระบุไว้ทว่าตำรวจกลับมีคำสั่งไม่เลื่อนการนัดดังกล่าวและอ้างเหตุในการขอออกหมายจับตนนะครับ รังสิมันนะครับบอกว่าตามประมวลวิธีพิจารณาอาญามาตรา 66 กำหนดว่าการออกหมายจับ จะออกได้ก็ต่อเมื่อ 1 มีหลักฐานการกระทำความผิด อัตรานะครับโทษนะอัตราโทษจำคุกเกิน3ปีหรือ อนุ2มี หลักการกระทำความผิดและมีเหตุควรเชื่อว่าหลบหนีซึ่งให้สันนิษฐานกรณีไม่มาตามหมายเรียกโดยมีข้อแก้ตัวอีกอันสมควรนะครับ กรณีของตนนั้น ในข้อ1ที่แน่ นะครับเพราะข้อหาประมาท มีโทษจำคุก3ปีนะครับส่วนข้อ2นั้นเมื่อมีหมายเรียกตนก็ได้ยื่นหนังสือชี้แจง ถึงความจำเป็นในการปฏิบัติหน้าที่สสไปแล้วพร้อมทั้งระบุว่าที่สะดวกเข้าพบ อย่างชัดเจนด้วย นะครับอีกทั้งตลอดเวลาที่ผ่านมายังปฏิบัติหน้าที่สสอย่างสม่ำเสมอไม่ได้หนีไปไหน นะครับจึงไม่มีเหตุอันควรที่ต้องมีการออกหมายจับแต่อย่างใด นะครับทนายความได้ยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมจากศาลแล้ว แต่สุดท้ายศาลตลิ่งชันก็อนุมัติให้มีการออกหมายจับตนในที่สุดดังนั้นเมื่ออยากเจอกันถึงขนาดต้องทำกันเช่นนี้นะฮะ ในเมื่อวันที่ 18 มีนาคมก็จะพบพนักงานสอบสวนนะคือต่อมาเขาก็พบพนักงานสอบสวนในเวลาต่อมานะครับแล้วก็ประเด็นที่น่าสนใจเขาก็โวยวายนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับตำรวจก็บอกว่าจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนะครับอัยการก็ส่งอัยการตลิ่งชันก็รับสำนวน ของโรมนะครับไว้เรียบร้อยถูกแจ้งข้อหาหมิ่นประมาทจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจกรณีป่าลอยต่อของพลเอกประวิตรเมื่อปี 2563 โดยสั่งให้เลื่อนฟ้อง เนื่องจากสำนวนการสอบสวนของตำรวจนครบาลบางขุนเทียนทำสำเนายังไม่เรียบร้อยจึงยังไม่ส่งฟ้องนะครับและ ไม่ฝากขังนะครับ รังสิมันแล้วก็รับทราบข้อกล่าวหาในพื้นที่ดังกล่าวจากนั้นก็ถูกออกหมายจับหลังจากที่เข้ามาทำการมอบตัว นะครับ ก็กรณีดังกล่าวเนี่ยก็ รังสิมันก็พบอัยการเสร็จสิ้นก็ตั้งข้อหาว่าในเมื่อสำนวนไม่เรียบร้อยตั้งแต่แรก พนักงานสอบสวนจึง ทำไมจึงออกหมายจับเท่าที่สอบถามดูเหมือนว่าพนักงานสอบสวนนั้นไม่มีความพร้อม นะครับบอกว่าเป็นท่าทีการดำเนินการกับเขาผมค่อนข้างจะเชื่อว่าการดำเนินการต่างๆที่เกิดขึ้นตั้งแต่การออกหมายจับ นะครับสุดท้ายเป็นกระบวนการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายและเป็นกระบวนการที่กลั่นแกล้ง เขามองแบบนั้น นะครับแล้วก็อธิบายเรื่องราวต่างๆไปพรรณนาในการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็มีรัฐมนตรีหลายคนนะตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2563 รังสิมันได้ถูกเปิดเผยข้อมูลจากนอกสภาเกี่ยวกับป่ารอยต่อที่มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นผู้มีบทบาทสำคัญโดยอ้างว่าเป็นเครือข่ายผลประโยชน์เชื่อมต่อระหว่างกองทัพกับกลุ่มนายทุน ในเชิงงานสังเคราะห์ง่ายๆไม่มีอะไรมากนะครับเรื่องนี้ที่ตำรวจออกหมายจับได้เพราะอะไรนะครับมีการแจ้งความจากมูลนิธิป่ารอยต่อ นะครับให้ดำเนินคดีกับโรงรังสิมันโรมนะครับนั่นคือประการที่1นะครับต่อมาตำรวจก็มีการออกหมายเรียกไปครั้งที่1ในขณะที่มีการประชุมสภา ปรากฏว่าหลังจากปิดการประชุมสภาก็มีการออกหมายเรียกไปครั้งที่2นะฮะ พอออกหมายเรียกไปครั้งที่2รังสิมันต์โรมก็ปฏิเสธตำรวจก็เลยมีเหตุ นะครับที่จะไปขอศาลออกหมายจับอย่างไรก็ตามคดีนี้อายุความเกิน3ปีอายุความ3ปีขอไปฮะ มีโทษ จำคุกเกิน3ปีนั่นหมายความว่า ก็มีสิทธิ์ที่จะถูกออกหมายจับนะครับการออกหมายจับไม่ออกหมายจับตำรวจมีหน้าที่ในการที่จะขอร้องต่อศาลเพื่อออกหมายจับเพื่อทำการจับกุมผู้ต้องหา นะครับซึ่งรังสิมันต์โรมก็ยอมรับนะครับก็ส่งทนายไปคัดค้านแต่ศาลไม่ใช่คู่ขัดแย้งศาลก็พิจารณาว่าเจตนา ที่จะทำการหลบหนีนะครับจึงมีการออกหมายจับนะครับเมื่อมีการออกหมายจับเสร็จการได้รับการประกันตัวหรือไม่รับการประกันตัวนะครับเป็นดุลพินิจของศาลนะครับก็ มีการไปชูป้ายขึ้นมาจากฝั่งก้าวไกลนะฮะแล้วก็มีการปลุกระดมจากม็อบ3นิ้ว นะครับว่าการฟ้องครั้งนี้เป็นเรื่องของการฟ้องปิดปากนะฮะนั่นก็เป็นกลยุทธ์การต่อสู้แต่ในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับมีเหตุชอบด้วยการออกหมายจับไหมนะฮะก็เป็นเรื่องของศาลศาลใช้ดุลพินิจในการออกหมายจับแล้วถามว่าเป็นการฟ้องปิดปากไหมผมก็เห็นธนาธรเห็นก้าวไกลก็ฟ้อง ล่าสุดก็ ไปฟ้องพรรคการเมืองไปฟ้องคนนั้นคนนี้เยอะเลยนะหลายคน นะครับไปฟ้องดร.อานนท์ก็ฟ้อง นะครับเคยไปฟ้องท่านใหม่หม่อมเจ้าจุลเจิม ยุคนด้วยซ้ำไปนะสุดท้ายก็ศาลยกฟ้องสิ่งเหล่านี้ก็คงทำให้เห็นนะฮะก่อนหน้านั้นช่อของก้าวไกลก็ไปฟ้อง หมอวรงค์สุดท้ายศาลก็ยกฟ้อง นะครับซึ่งเป็นเรื่องปกตินะ สำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องของการกลั่นแกล้งไหมนะครับผมว่าประเด็นก็คือว่าบ่ายเบี่ยงที่จะไม่พบพนักงานสอบสวน นะครับและที่สำคัญคือในขณะที่มีการออกหมายจับและขณะที่มีการออกหมายเรียกรอบที่2เนี่ย เป็นช่วงในการปิดประชุมสภาอ้างว่าจะปฏิบัติหน้าที่โน่นนี่นั่น ฟังไม่ขึ้นศาลก็พิจารณาฟังขึ้นหรือไม่ขึ้นคดีนี้จบหรือยังยังไม่จบประเด็นที่น่าสนใจคือมีการหมิ่นประมาทหรือไม่ นะครับเพราะรังสิมันต์ปราศัยในตอนนั้นนะครับพูดในสภาผู้แทนราษฎรว่า เป็นมูลนิธิเนี่ยเป็นเครือข่ายผลประโยชน์เชื่อมต่อระหว่างกองทัพกับนายทุนใหญ่ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย รังสิมันจะต้องนำพยาน นำหลักฐานไปแสดงต่อศาลฮะถ้าแสดงต่อศาลได้เขาก็หลุดคดีถ้าแสดงต่อศาลไม่ได้ก็จะมีความผิดตามกฎหมายนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ